มาถึงช่วงเสกสรรปั้นแต่งแล้วค่ะ เชื่อแน่นะคะว่าช่วงนี้จะต้องเป็นช่วงโปรดของแฟนๆ My Home อย่างแน่นอน เพราะว่าพี่ฮอนกับน้องออนเขาจะพาเราไปประดิษฐ์อะไรเก๋ๆกันค่ะ อยากรู้แล้วแหละว่าสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก จะได้กลับไปทำตามที่บ้านบ้างค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยค่ะ
สนับสนุนโดยจระเข้มาตรฐานอเมริกา
อุ้ยน้องออนคุณผู้ชมมาแล้ว
อ้าวมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องออน
สวัสดีค่ะพี่ฮอนคือวันนี้ออนเตรียมอุปกรณ์สำหรับช่วงเสกสรรปั้นแต่งแบบว่าแน่นเต็มเอียดมาก
โอ้โห
นี่คือถ้าโต๊ะเราไม่แข็งแรงหักไปแล้วค่ะพี่ฮอน
ใช่ หักไปแล้ว บอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าวันนี้เราจัดเต็มเต็มที่สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบในการที่จะตกแต่งผนังให้มีสีสันสวยงามสำหรับผนังที่เป็นซีเมนต์
เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ กับไอเดียการทำผนังสวยๆ
ค่ะ
ด้วยเทคนิค Stencil Art
มันคืออะไรคะ stencil art ที่ว่า เนี่ยค่ะ
Stencil Art ก็คือเทคนิคการฉลุลายค่ะพี่ฮอน
อ่า
โดยที่เราเนี่ยจะประดิษฐ์ลวดลายด้วยการฉลุแล้วก็ทาสีทับลงไปบนลายนั้น
อ่า
เพื่อสร้างสีสันตามจินตนาการอันกว้างไกลของเรา
ของเรา เชื่อว่าคันไม้คันมือกันละ
คันเราก็คัน
ไอ้เทคนิคที่ว่าเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง มาทำกันเลยค่ะ
มีดังต่อไปนี้ค่ะพี่ฮอน แผ่นพลาสติกใส
อ่าฮะ
แผ่นรองตัด
ค่ะ
ไม้บรรทัด
อืม
คัตเตอร์อันนี้เป็นใบมีดสำหรับการแกะสลักโดยเฉพาะ
คัตเตอร์ โดยเฉพาะ
แปรง พู่กัน
ค่ะ
สกอตเทป
อื
ลูกกลิ้ง
มจ้ะ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ ตัวที่จะมาสร้างสีสันให้กับเราก็คือจระเข้ Color Cement ค่ะพี่ฮอน
ของเราวันนี้ได้เลยอ๋อนี่ด้วยค่ะ
ใช่แล้วก็ ต้องมีแผ่นจำลองกำแพงซีเมนต์สมมุติว่านี้เป็นกำแพงบ้านเราที่เราได้ไปตัดออกมาจากบ้านเราแล้วอันนี้เป็น
ที่เป็นเป็นเนื้อซีเมนต์แล้ว ค่ะ โอ้ย อ่ะ
pattern ที่ออนสร้างลวดลายมาเอง นกฟลามิงโก อันนี้สำหรับพี่ฮอนค่ะเป็นลายไทยกนก
อ๋อกำลังอินเลย สำหรับพี่ฮอน
ใช่ เป็นแบบวินเทจเลสโทรย้อนยุค
แบบว่าดูคลาสสิก
no
คลาสสิกไง
ตามอายุและหน้าตาสำหรับคนทางบ้านถ้าเกิดไม่ถนัดในการวาดรูปก็สามารถไปกดไลค์เราในแฟนเพจ
ใช่เลย
My Home ที วี เราก็จะนำ
ค่ะ
pattern สวยๆแบบนี้เข้าไปแจก
แจกไว้ให้
นี่ค่ะ เริ่มแรกเราจะนำกระดาษ pattern ของเรามาวางลงไปบนแผ่นรองตัด แล้วก็
ได้
แปะสกอตเทปไปที่สี่มุมเมืองของเราให้แน่น
เป็นขั้นตอนที่สำคัญเลย เพราะว่าถ้าเราคิดว่าแบบ โอ๊ย ไม่ต้องติดหรอก แล้วเราวางไปตอนที่ระหว่างที่เราตัดมันเคลื่อน ความเรียบร้อยสวยงามของตัวนี่ ตัวลายที่เราแพทเทิร์นก็จะแบบว่าก็จะเบี้ยวไป
pattern ของเรามันก็จะไม่เนียบ
ก็จะไม่เนียบ่
ใช จากนั้นเราก็นำพลาสติกใสของเรามาวางทับลงไปบน
ค่ะ
pattern กระดาษ
ติดมันให้แน่นเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ
ใช่
แต่ขั้นตอนในการตัดเนี่ยก็คือเราตัดที่ขอบด้านนอก
เราจะตัดที่เส้น outline ด้านนอกของรูปสัตว์ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวตรงส่วนพื้นที่สีดำเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งแล้วเราจะมาลงสีทับลงไป
ใช่เส้นเอาท์ไลน์ด้านนอกของรูปสัตว์ อ่า ลงสีใช่ค่ะอ่าเริ่มเลยนะคะ
พร้อมแล้วลุยกันเลย พอ pattern เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราต้องมาเตรียมกำแพงของเราก่อนเราชอบความสีสัน
ค่ะ อ่า เราเตรียมไว้เป็นสีฟ้าคราม
แต่ว่าไม่ต้องลงสีรองพื้นนะคะพี่ฮอน สีของเราสามารถทาได้เลย
เพราะว่าอันนี้มันเป็นผนังซีเมนต์อยู่แล้ว
ซีเมนต์ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้คือเป็นสีซีเมนต์ สี color ซีเมนต์
สีซีเมนต์เป็นเพื่อนกับผนังซีเมนต์อยู่แล้ว
ซีเมนต์โอเคค่ะ งั้นเรามาทาสีพื้นกันเลยค่ะ
การผสมสีนี้หนึ่งต่อหนึ่งค่ะให้เทน้ำลงไปก่อน
อืม ค่ะ
อ่ะแล้วพี่ฮอนก็เทสีลงไป
นี่
นี่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่ออนจะใช้เป็นชมพูมัดหมี่แต่ว่านี้เราใช้ปริมาณน้อยเดี๋ยวเราผสมน้อยๆพอแล้วก็เทน้ำลงไปแล้วก็ใส่สี
โอ้ยสีน่ารักจัง ค่ะ ค่ะ
เวลาจับลูกกลิ้งพี่ฮอนพี่ฮอนต้องเอานิ้วโป้งดันอย่างนี้นะ
ใช้นิ้วโป้ง
ดันตรงตัวที่จับอย่างนี้แล้วก็เอานิ้วชี้ดันไว้ด้านหลังเราจับอย่างนี้เราจะได้มีแรงในการดัน
จับตัวนี้ ค่ะ ในการ
ก็เวลาทาทับเส้นที่สองค่ะพี่ฮอน
ค่ะ
เราต้องให้มันทับไปที่รอยเดิมประมาณสักหนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วครึ่งหนึ่ง
แล้วก็ค่อยลงต่อเพราะว่ามันจะได้ไปทับตรงรอยขอบๆที่เป็นสีอ่อน
อือฮึ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ฮอนสำหรับกำแพงสีฟ้าครามของเรา
เรียบร้อยแล้วค่ะ ผนัง ใช่สีฟ้าครามของเรานี่พอเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นสีนี้เลย
อันนี้จะเป็น texture ของ
ค่ะ
การกลิ้งสีลูกกลิ้งจะได้เป็นแบบนี้เป็นเหมือนปุยๆของฟองของ
การกลิ้งสี ค่ะก็จะเป็นแบบนี้กลิ้ง ขึ้นมาใช่ อ่าขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราเตรียมผนังสีพร้อมแล้ว
ต่อไปเราจะมาทำลวดลาย
นี่แหละค่ะ stencil art นี่ที่เราตัดกันใช่ไหมคะ
ที่เมื่อกี้เรา ฉลุไว้เรียบร้อยแล้วมาสร้างลายลงบนกำแพงค่ะ
ค่ะ ได้เลยอ่าเริ่มต้นก่อนเลย
นำ เอามาทาบก่อนอยู่ตรงไหนดีประมาณนี้
การกะลายบนผนังนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะขั้นตอนในการลงสีตรงนี้เทคนิคก็คือเราค่อยๆปาดสีแต่ทีละน้อย เมื่อปาดลงไปแล้วปาดลักษณะไปในทางเดียวกันก็จะทำให้สีไม่เลอะ เอาละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราพักผนังให้รอสีแห้งเรียบร้อยแล้วเราสองคนได้แกะไปบ้างแล้วเหลืออยู่แค่สองตัวเรามาจะแกะให้คุณผู้ชมดู
ใช่ แกะไปพร้อมๆกันเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่าเอ้ยค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยสวยงามมากเลย
ค่ะเสร็จเรียบร้อยสวยตามท้องเรื่อง
อยากให้คุณผู้ชมนำเทคนิคที่เรานำเสนอในวันนี้คือเรื่องของ Stencil Art เนี่ยไปใช้ในการแต่งเติมสีสันบนผนังซีเมนต์เพราะว่ามันออกมาแล้วมันน่ารักนะ
มัน ถูกแล้วมันก็ทนทานด้วย แล้วก็
ใช่ค่ะ
สามารถโดนน้ำได้ด้วย
ค่ะ
แล้วอย่าลืมกลับมาพบกับเราสองคนในช่วงเสกสรรปั้นแต่งดูกันสิว่าไอเดียอาทิตย์หน้าของเราจะทำของแต่งบ้านเป็นอะไร
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหน่ารักนะ
ลา